เอาแล้วครับ
เนี่ยพวกคุณ
ไม่ของมันของมันไม่ของ
พวกคุณชอบแซวผมอย่างเงี้ยผมเปิดรายการนี้ผมผิดตรงไหนอะ
เออดีไงก็เป็น character เปิดเลย
นี่ผมรู้สึกว่ารายการครัวโคม่าเนี่ยช่วงช่วงหลังๆเนี่ยใช้พิธีกรเยอะชิบหาย <laughs> เป็นรายเป็นรายการทำกับข้าวที่ใช้คนเยอะมาก
เข้ามาเกะกะ เกะกะ
รู้ว่าถ่าย เอ็ม วี เหี้ย
เอามาแบบมามั่วๆกันเล่นๆ
นะฮะ เออนี่ก่อนอื่นนี่โป้วันนี้ต้องเข้าเพราะว่าเขาไปช้อปปิ้งมา
ใช่ครับ
เงินเดือนทั้งเดือนหมวกใบนี้เรียบร้อยหมดเลย
เป็นไงโดนโดน
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ใจก็ถึง
โดนเท่าไหร่
ใช้ชีวิตต่อไม่ถูกแล้วอะ อีกตั้งครึ่งเดือนน่ะ
ใคร ทำไมถึงซื้ออะครับ
พี่บุ๊คเขาบอกนี่นี่ใบเนี้ยเหมาะกับโป้เลยนี่ผมก็เดินดุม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 ไปแหมอยากได้สีดำพอดี
แล้วเดี๋ยววันนี้ไปเดินตลาดเดี๋ยววันนี้เราไปเดินตลาดน้องพุกต่อเจอเลยเนี่ยใบละห้าร้อย
นกฮูก
เจอเลยไม่เจอผมไม่เจอผมแน่พี่
ไม่ เอาละครับผมวันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เมนูของเรา
เป็นเมนู
เมนูที่ทำไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าสืบเนื่องพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องไปถ่ายงานต่างจังหวัดกัน
ใช่
อ่า
และเรากำลังจะเดินทางด้วยรถไฟปูนๆ
นั่นแน่
อ่า
ไม่มึงก็ขับรถไปไม่ใช่เหรอใครจะไปร้อนจะตาย
ผมจะเข้าผมจะเข้าผมจะเข้าไง
มึงก็เลียวซะแล้ว
อ๋อ
เหี้ย
อ่ะ
ไม่หรอกคือจริงๆเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าเมนูข้าวผัดอ่าบอกกันเลยข้าวผัดเพราะเห็นวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันมันก็ดูออกแหละเป็นข้าวผัดข้าวผัดจะมีหลายแบบมากพี่ปุ๋ย
ข้าวผัด
ครับ
ถูกไหมครับมีเป็นข้าวผัดทั่วไปที่ทั่วทั่วไปก็จะเป็น
ข้าวผัดหมูไก่ทะเลอะไรแล้วแต่
ทั่วไปแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าข้าวผัดอะไรชมพูสีชมพูอะไร
อ่าข้าวผัดข้าวผัดซอส
ผมชอบเลยนะ
ซอสแดง
ใช่ใช่
ข้าวผัดเมกัน
ผมเพิ่งไม่เออข้าวผัดอเมริกันก็ข้าวผัดอเมริกันอีกอย่างหนึ่งอันนั้นก็
ไม่ใช่ อ่า
อ่า
ผัดกับผัดกับซอส
อเมริกันก็ก็ก็ออกออกสีแดงชมพู
ซอสมะเขือเทศ
แต่ว่าถ้าสีชมพูก็เรียกว่าเย็นตาโฟใช่
อ่าใช่
ซอสเย็นตาโฟ
ไหมพี่
ซอสแดง
อ่าผมเพิ่งดูรายการเนี่ยสวัสดีครับเบบี
ซอสแดง
สวัสดีครับเบบีกลับมากับเมนูข้าวผัดสีทองนะครับ
ก็เลยให้พี่ปุ๋ยเนี่ยทำข้าวผัดเหมือนกันบาโคม่าแต่พี่ปุ๋ยเขาถนัดข้าวผัดแบบนี้ฮะข้าวผัดรถไฟ
ได้
ครับเป็น
อ่า
โบราณตามหน้าเลยอะข้าวผัดโบราณ อันเนี้ยคือเท้าความเท้าความนิดนึงคือสมัยก่อนเนี่ยเราจะโดยสารกันด้วยรถไฟ
<laughs> มันต่างไงพี่มันต่างไงข้าวผัดธรรมดา ครับ
แล้วเวลาเบรกที่สถานีเนี่ยไปจอดที่สถานีเนี่ยมันจะมีพวกเคยเห็นป่ะไก่ย่าง
ผมแม่ค้าขึ้นมาอ่านั่น
ไก่ย่าง
มีแบบว่าน้ำเนิ้มขึ้นไปขายน้ำถุงเออ
เนี่ย ยาบงยาบ้าขึ้นมา
เอ้ย อย่าบ้าเลย
ยาบ้าไม่
ยาบ้าแล้ว
สมัยนั้นยาบ้าไม่มี
ยาบ้าแล้ว
นั่นแหละก็จะมีแบบว่าข้าวผัดที่เขาเรียกว่าข้าวผัดรถไฟอะ
ข้าวผัด
อ๋อมันจะไม่เหมือนข้าวอาหารตามสั่ง
แล้วมัน
มันจะทำง่ายกินง่ายกว่าปกติเอ่อข้าวผัดปกติยุคนี้ก็จะใส่แครอทใส่นู่นใส่นี่ใส่อะไรด้วยดูเยอะแต่ข้าวผัดรถไฟเนี่ยง่ายมากและถูกมากที่เท่าที่จำความได้นะตอนนั้นห่อหนึ่งประมาณห้าบาทหกบาท
อ๋อ อ่า อืมอืม
เมื่อก่อนเขาใส่ใบบัวด้วยใช่ไหม
ใส่อ่าใส่ใบใบใบบัวใช่ใบบัวใบบอนอ่าอ่านั่นแหละแล้วก็เขาจะอันนี้ไว้มัดตอก
ใบบัวใบบัวห่ออะไรเงี้ย อ่ามาต่อ
หิ้วอย่างนี้เออ
เท่แต่วันนี้เราไม่ทำอย่างนั้นหรอก
อ๋อ
เนอะไม่ทำอย่างนั้นแต่ว่าว่า
ขี้เกียจ
แล้วพูดทำเหี้ยอะไร
ขี้เกียจหาไม่เจอ
ไอ้สัส
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับพี่ปุ๋ย
วัตถุดิบก็จะมีข้าว
ข้าวนี่
อ่า
หมู
หมู
นะครับแล้วก็ผักคะน้า
ครับ
คะน้า
มะเขือเทศ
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 แล้วก็เอ่อ
หอม
หอมใหญ่
อ่าแค่นี้
หอมใหญ่
แล้วก็ไข่ไก่
เลย อ่า
ที่เหลือก็จะเป็นอ่ามีกระเทียมด้วย
กระเทียม
ครับครับ
ที่เหลืออันนี้ก็กินจะกินแก้มอ่าเครื่องเคียงแล้ว
เป็นเครื่องเคียง
เนี่ยพี่
ก็เครื่องปรุงทั่วไป
อ่ะมาพี่ปุ๋ยเริ่มเลยดีกว่ายังไงดีพี่
ติดแก๊สเลยตอนแรก เปิดไฟปานกลางนะครับ
อ่าโอเคครับ
ตามด้วยน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
น้ำมัน น้ำมันล้มน้ำมันพืช
นั่นเนี่ย
จริงๆพวกข้าวผัดเนี่ยพี่ปุ๋ยก็ชอบชอบใช้เป็นน้ำมัน
น้ำมันพืชน้ำมันพืช
น้ำมันพืชใช่ไหมพี่
แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นน้ำมันน้ำมันหมูอ่ะมันจะหอม
น้ำมันหมู
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอ่าแต่นี่ก็คือเราทำด่วนเราทำ
น้ำมัน น้ำมันเครื่องเหรอพี่
แต่
ด่วน
แต่มันจะอ้วน
อ่า
ไปแล้ว
อะไรอะไรโดนทิ้งเหรอ
ไม่มีอะไรแล้วพี่ไม่เป็นไรแล้ว
เมื่อกี้มันบอกน้ำมันเครื่องเหรอพี่
ไม่เป็นไร
เดิน
เบาๆเลย
เดิน
เดิน เดิน
ชงเละชงเทไม่เป็นไรพี่
นี่นะฮะ
ใส่อ่า
ตามด้วยกระเทียม
ก็เป็นเทียมนะครับโขลกมาแล้วนะครับ
เจียวกระเทียม
ใช่
ไม่ต้องรอร้อนกันเหรอพี่
ไม่ต้องรอร้อนร้อนเย็นเท่ากันหมดเดี๋ยวมันก็
ถ้าร้อนเลยมันจะไหม้ครับโป้
เออใช่
มันจะไหม้กระเทียมมันจะสุกเร็วมาก
ใส่แล้วปุ๊บตามด้วย
หมูหมู
หมู
หมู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 
อะ
พี่ปุ๋ยชอบแบบติดมันแซมๆหน่อยอ่า
อ่าใช่
นี่
เฮ้ยหอม
บุ๊กรู้คิวครับกลัวกระเด็น
นี่เราตกลงกันไปแล้วว่าต่อไปนี้เทปเนี่ยให้พี่ปุ๋ยทำแบบแบบพอเหมาะจานเดียวพอปกติที่ทำมาเนี่ยทำเผื่อทีมงานด้วยไอ้เหี้ยทำทำสอนทำอาหารอย่างกับทำขายเลยไอ้เหี้ย
แก๊สก็ยังไม่ได้มาใหม่สักทีนึงก็แบบเออ
ช้า เหนื่อยอ่ะเหนื่อยเหนื่อยรับสัตว์อ่ะเอาจานเดียวพอไอ้เหี้ย
เทปที่แล้วที่ยืนทำตรงเนี้ยน้ำหนักลดไปเทปละสองโลนะ เนี่ย
หอมเลยหอมเลย
หอมเลยเอาใส่หอมเลย
อ่า ไม่ใช่
อย่างแน่เนี่ย
นี่นี่
ลาเสียงลาเสียงลาเสียง
มือไว
นี่
อ่ะหอมหน่อย
หอมหน่อย ไม่หอมพี่หรอกไม่เอาแล้ว
นี่
อ่ะหอมใหญ่นะครับ
ครับ
หอมใหญ่
เอาใส่ตอนนี้เหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ใส่ประมาณหนึ่งใส่เลย
อยากใส่อะไรใส่ไปก่อนเลย
ใช่
มันง่ายๆไง
ใช่
ตามด้วย
กำลังหิวเลยอ่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ใส่เท่เลย โอ้พี่หน้าตาดีว่ะ
กลัวเหรอ
ใช่พี่ เดี๋ยววันนี้พาผมไปเดินตลาดด้วยนะ
หน้า หน้าตบหน้าตบ
ปากหวานเขาด้วย
เราก็ผัดให้มันเข้ากัน สักนิดนึง ตามด้วย คะน้า
นะฮะสังเกตพี่ปุ๋ยจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะกลางๆ
ใช่ใช้ไฟปานกลาง
จริงๆอยากใช้ไฟแรงแหละ
มันได้แค่นี้
แก๊สมันได้แก๊สมันได้แค่นี้
อ๋อ
ขาดแก๊สดีๆนะฮะ
นี่ใครของกันด้วย
ขอของไม่ขายของ
ขอของ
บอกขาดแก๊สดีๆเฮีย
ขอมาเทปแรกเป็นเทปนี้นะกูดูอาการน่าซื้อเองแล้ว จริงๆเมื่อก่อนเด็กๆเนี่ยตอนเด็กๆข้าวผัดมันก็จะ feel นี้นะ
ก็อย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่า
ข้าวผัดโรงเรียน
ข้าวผัดที่พอเริ่มสั่งทั่วไปมันเริ่มมาตอนที่ผมยุคผมโตๆแล้วแหละ
แล้วมันแล้วมันแบบใส่ของเพิ่มไงใส่แครอทใส่
อืมใส่แครอทใส่อะไรก็ไม่รู้
อะไรเงี้ย
อ่ะตามด้วยไข่
ไข่ไก่ครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะพี่ปุ๋ยนะ
ใช่
ชอบมาก็ใส่เยอะ
ให้ยา
It's not how you make green curry, haiya.
แล้วมัน colorful ชิบหายนะไอ้ข้าวผัดไอ้ข้าวผัดเนี่ย
อ่ามันมีหลายสี
เขียวเหลืองแดงอ่ะชัดมากข้าวครับเนี่ยข้าวนี้ยิ่งเป็นข้าวที่ใช่เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยบัส
บ้านเขากำลังจะพูด
หลังกล้องก็ส่งเสียง
ขอโทษครับ
อยากมีส่วนร่วม
ต้องมีซีนให้ได้
อันนี้คือเสียงคนเมื่อกี้ที่เป็นแพทเทิร์นนะ
จามอัดไปที
อ่ะโอเคต่อมาก็
นี่ อ่ะนี่วัตถุดิบนะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องปรุงแล้วนะครับน้ำมันหอยอย่างแรกครับ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนะอย่างแรกประมาณหนึ่งเมื่อกี้ประมาณช้อนชะ
น้ำปลา
น้ำปลา
ช้อนช้อนตวงน้ำปลานะครับ
นิดหน่อยเดี๋ยวเค็ม
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่า ซอสฝาเขียว
ฝาเขียวซอสปรุงรสนะครับอ่า
ซอสฝาเขียว
น้ำตาลทราย
นี่น้ำตาลทร
น้ำตาล
นิดนึง
าย
เครื่องปรุงไม่มาใส่ตอนพร้อมข้าวใช่ไหมพี่
อะไรนะใช่ใช่จะได้ผัดทีเดียว
ใช่ครับเพื่อผัดไปนะครับแล้วก็ผงปรุงรสเพิ่มอีกนิดนึงอูมามิอูมามิแต่สังเกตนะครับมีซีอิ๊วดำด้วยเห็นไหม
ใช่
ใช่
นี่คือความแตกต่างของข้าวผัด
เพื่อเพิ่มสี
ใช่บางบางบางข้าวผัดทั่วไปบางทีเขาไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเขาจะใส่สำหรับพวกข้าวผัดโบราณข้าวผัดรถไฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ไอ้พวกติดกระทะเดี๋ยวตัวอร่อยนะ
อื้อหือ
ไอ้ตัวตัวติดกระทะเนี่ยอร่อยเลย
ไม่ไหม้เนี่ย
อะไรที่ไม่ติดเอาออก
ใช่แล้วใช่
กินแต่ที่ติดเดียวกัน
เพื่อ
อ่ะทีนี้ก็
นี่ครับเพิ่มสีสันเข้ามาซีอิ๊วดำเยอะไหมพี่ปุ๋ย
นิดนึงครับ
ประมาณหนึ่ง
แต่ใส่เยอะเป็นข้าวถวายราหู ดำปี
อยู่เลยไหมพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาให้มันเกรียมๆให้มันแห้งๆไง
ใช่
ต้องแห้ง
คือจริงๆเนี่ยเหมือนข้าวผัดเนี่ยแน่นอนมันจะต้องตบกับเขาเรียกว่าพริกน้ำปลาอยู่แล้ว
ๆใช่
เอออันนี้คือปรุงไว้กลางๆก็ดีนะ
ใช่
เพราะว่าพริกน้ำปลาก็จะมีเสน่ห์
พริกน้ำปลา
ของรสชาติเฉพาะของเขาอีก
คุณชอบบีบมะนาวปะ ในข้าวผัด
ชอบชอบผมจะบีบมะนาวตลอดตัดเค็มเลี่ยน
โคตรชอบเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะวันนี้เมนูใช้เวลาเร็วมาก
ง่าย
ครับทีนี้ก็เหลือเหลือขั้นตอนการชิมนะครับซึ่งผมมั่นใจอยู่แล้วว่ามันอร่อยนะครับขออนุญาตเลยนะครับพี่แวนพี่แวนนะมามามานิดหน่อยมาโป้มา
ๆใช่ แล้ว
ครับ
จอยกัน
พี่บุ๊กพี่บุ๊กป้อนพี่แวนสักคำได้ไหม
ได้ครับได้ครับพี่แวน
อ่าพี่แวน
แพนแพนไปหน้าไปทางนู้นนะ <laughs> สัตว์
รัตตัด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 อัจจะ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 
นั่นแน่
อัจจะจะ
กินกูไม่กินอะไร
นี่ไงล่ะ
อือหือ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อืม
ต้องชิมแบบมีสไตล์
อืมใส่น้ำใส่มะนาวใส่น้ำปลาพริก
ขาดไม่ได้
อย่างนี้ไม่ต้องใส่ก็อร่อยเลยนะดีมาก แหมไปลองทำมันดูนะครับผมสำหรับทางบ้านเชื่อว่ามันง่ายมาก
ง่ายโคตรง่าย
แล้วก็
ง่าย
วัตถุดิบน้อยงบน้อยนะครับผมสำหรับต่อไปนะครับเทปโคโคม่าฝากติดตามด้วย subscribe ด้วยนะครับใครที่ตามชมหรือเป็นแฟนคลับของโคโคม่าอยู่แล้วเนี่ยขอบคุณมากๆนะครับติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามทำรายการให้มันสนุกขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยังไงไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
พูดไปพูดมาข้ามเลย